ครับสวัสดีครับก็เป็นยังไงบ้างครับช่วงเรียนออนไลน์เมื่อสองสัปดาห์ที่ผ่านมาตอนนี้นะครับเข้าสู่ในช่วงสัปดาห์ที่สามแล้วนะครับคุณครูนะครับก็ได้เตรียมเนื้อหาไว้ให้นักเรียนนะครับรับชมแล้วอย่าลืมนะครับสัปดาห์ที่สามนี้ให้นักเรียนทำงานลงสมุดนะครับสมุดก็ถ้าใครยังไม่ได้รับสมุดไปหรือว่าสมุดไม่พอ คุณครูอนุญาตให้ใช้สมุดเล่มเดิมได้นะสมุดวิชาอะไรก็ได้นะนักเรียนที่มีหน้าว่างนะครับเหลือในแต่ละรายวิชาเขียนวันที่เขียนชื่อวิชาแล้วก็วันที่นักเรียนนะครับเรียนเสร็จแล้วก็ทำงานท้ายคลิปนะครับเดี๋ยวท้ายคลิปนี้คุณครูจะมีการบ้านนะครับให้นักเรียนนะครับทำเป็นคำถามนะครับเป็นโจทย์ปัญหาเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับการทำงานครั้งนี้นะครับก็ยังนับเป็นคะแนนอยู่นักเรียนนะครับที่ยังไม่ได้ส่งงานเก่าๆหรืองานเดิมๆนะครับให้นักเรียนนะครับตามไปโพสต์ส่งนะครับคุณครูนะครับจะเช็คชื่อให้อีกทีนึงครับในช่วงวันเสาร์อาทิตย์จันทร์นี้นะครับนักเรียนตามไปส่งนะครับในแต่ละอันที่ยังไม่ได้ส่งสำหรับวันนี้คลิปจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปชมกันเลยอย่าลืมนะครับว่าท้ายคลิปมีการบ้านนะครับนักเรียนดูให้จบนะครับแล้วก็หยุดวิดีโอไว้เพื่อดูคำถามของครูนะครับก็ไปเขียนลงสมุด นะครับเสร็จแล้วก็ถ่ายรูปส่งมาใต้โพสต์ Facebook กลุ่มเท่านั้นนะครับสำหรับวันนี้นะครับสวัสดี
สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมชื่อเติมบุญ ยินดีที่ได้รู้จักเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆ ไปรู้จักกับสถานที่สำคัญทางพระพุทธศาสนา ที่ชาวพุทธอย่างเราทุกคนต้องรู้จักกันดีอย่างแน่นอน สถานที่แห่งนั้นก็คือวัดนั่นเองนะครับ ก่อนจะเข้าไปเรียนรู้สถานที่ต่างๆภายในวัด ผมอยากให้เพื่อนๆได้ชมภาพที่ผมเอามาฝากวันนี้กันก่อนครับ วัดในประเทศไทยมีอยู่สองประเภท คือวัดหลวง หรือพระอารามหลวง และวัดราช วัดหลวงหรือพระอารามหลวง คือวัดที่พระมหากษัตริย์ หรือพระบรมวงศานุวงศ์ทรงสร้าง หรือปฏิสังขรณ์ สังเกตง่ายๆว่า มักลงท้ายด้วยคำว่า ราชวรมหาวิหาร ราชวรวิหาร วรมหาวิหาร แล้วตามหลังด้วยคำว่าพระอารามหลวง เช่น วัดเบญจมบพิตรดุสิตวนาราม วัดสระเกศราชวรมหาวิหาร วัดราช คือวัดที่ประชาชนสร้างหรือปฏิสังขรณ์ โดยได้รับอนุญาตถูกต้องตามกฎหมาย โดยวัดราชจะรวมถึงสำนักสงฆ์ด้วย เช่น วัดสวนแก้ว จังหวัดนนทบุรี วัดจะทิ้งพระ จังหวัดสงขลา เอาละครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็ได้มาอยู่ภายในวัด ผมจะอธิบายเพิ่มเติมในส่วนของเขตพุทธาวาสและเขตสังฆาวาส เขตพุทธาวาสหมายถึงบริเวณที่ประกอบไปด้วยโบสถ์หรือพระอุโบสถ เป็นสถานที่ปฏิบัติกิจของพระสงฆ์ตามพุทธบัญญัติ วิหารเป็นสถานที่ประดิษฐานพระพุทธรูปและประกอบพิธีสงฆ์ เจดีย์ใช้สำหรับเป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรมของพระสงฆ์ เช่น การบรรพชา อุปสมบท การทอดกฐิน การเสริมดวงชะตา เป็นต้น เขตสังฆาวาสหมายถึงบริเวณที่อยู่อาศัยของพระภิกษุสามเณร ประกอบไปด้วย หอฉัน กุฏิ เป็นสถานที่สำหรับพักอาศัยของพระภิกษุสามเณร ศาลาการเปรียญใช้เป็นสถานที่จัดกิจกรรมของวัดและชุมชน ผมต้องขอบอกก่อนเลยนะครับเพื่อนๆ ว่าการปฏิบัติตนให้ถูกต้องเหมาะสมนั้นเป็นเรื่องที่สำคัญมาก เป็นหน้าที่ของชาวพุทธที่ดี ดังนั้นเมื่อเราไปวัดหรืออยู่ในวัดจึงควรที่จะปฏิบัติตนให้ถูกต้องเหมาะสม ซึ่งมีข้อปฏิบัติดังต่อไปนี้ครับ หนึ่ง แต่งกายให้สุภาพเรียบร้อยและถูกกาลเทศะ เนื่องจากในปัจจุบันยุคสมัยที่เปลี่ยนไป ทำให้ผู้คนยึดติดกับค่านิยมการแต่งกายเปลี่ยนแปลงไป เกิดความไม่ถูกตามกาลเทศะ มีการนุ่งสั้น ใส่เสื้อรัดรูปหรือเปิดเผยจนเกินงาม ซึ่งแตกต่างจากอดีตที่ปู่ย่าตายายของเราแต่งกายด้วยชุดไทยพื้นบ้าน เข้าวัดทำบุญกันอย่างเรียบร้อยสวยงามนั่นเอง สอง ในกรณีที่ไปวัดเพื่อประกอบศาสนพิธี ควรไปถึงวัดก่อนที่พิธีจะเริ่มขึ้น และควรมีเครื่องสักการะบูชาไปถวายพระด้วย สาม ขณะประกอบศาสนพิธีแต่ละขั้นตอน ควรทำด้วยความตั้งใจ และไม่ส่งเสียงดังรบกวนผู้อื่น เพราะการส่งเสียงดังรบกวนขณะประกอบพิธี จะก่อให้เกิดการเสียมารยาทในการใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันภายในสังคม ทำให้พิธีกรรมเกิดความวุ่นวาย สี่ ไม่ทำลายวัตถุและสิ่งปลูกสร้างภายในวัดให้ชำรุดเสียหาย เช่น ขูดขีดหรือเขียนตามกำแพงหรือฝาผนังโบสถ์ ห้า รักษาความสะอาดภายในวัด โดยทิ้งขยะลงในถัง ร่วมกันปัดกวาดเช็ดถูบริเวณต่างๆภายในวัด หมั่นทำความสะอาดอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้วัดมีความงดงาม เป็นที่น่าเข้ามาศึกษาและปฏิบัติธรรมอยู่ตลอดเวลา และข้อสุดท้ายข้อ หก ปฏิบัติตามกฎระเบียบต่างๆของวัดอย่างเคร่งครัด เนื่องจากวัดเป็นสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวพุทธให้ความศรัทธาเลื่อมใส จึงต้องมีกฎระเบียบต่างๆ เพื่อเป็นกติกาในการให้ผู้ที่ได้เข้ามาศึกษาภายในวัดได้ยึดถือและปฏิบัติตาม เพื่อให้ทุกคนมาทำกิจกรรมร่วมกันอย่างมีความสุข ไม่สร้างความวุ่นวายให้เกิดขึ้นภายในวัด สิ่งต่างๆเหล่านี้คือข้อปฏิบัติง่ายๆ ที่ชาวพุทธอย่างเราควรกระทำกันให้ได้นะครับ ถ้าใครปฏิบัติได้ ผมเชื่อว่าจะต้องเป็นชาวพุทธที่ดีได้อย่างแน่นอนครับเพื่อนๆ ระเบียบวิธีปฏิบัติในการจะแสดงตนเป็นพุทธมามกะนั้น มีขั้นตอนการปฏิบัติไม่ยากเลยนะครับเพื่อนๆ โดยมีการแบ่งออกเป็นสองขั้นตอน คือขั้นตอนเตรียมการและขั้นพิธีการ ขั้นเตรียมการมีหลักปฏิบัติดังนี้ หนึ่ง มอบตัว ครูต้องนำรายชื่อนักเรียนที่จะเข้าพิธีแสดงตน พร้อมทั้งดอกไม้ธูปเทียนใส่พานไปถวายพระอาจารย์ ที่เป็นประธานสงฆ์ในพิธี พร้อมทั้งนิมนต์พระสงฆ์อย่างน้อยสี่รูป สอง จัดสถานที่ สถานที่ที่ทำพิธีควรทำที่วัด เช่น ในพระอุโบสถ วิหาร ศาลาการเปรียญ หรือถ้าจะจัดที่หอประชุมของโรงเรียน ควรจัดให้มีโต๊ะหมู่บูชา และจัดที่นั่งพระสงฆ์ให้เหมาะสม เพื่อให้เพื่อนๆได้ทดสอบความเข้าใจของตนเองจากการเรียนรู้ในวันนี้ ใบงานเรื่องหน้าที่ชาวพุทธ การปฏิบัติตนอย่างเหมาะสมต่อศาสนสถาน จะช่วยทบทวนความรู้ที่เพื่อนๆได้รับ ผมเห็นเพื่อนๆทุกคนตั้งใจทำใบงานกันแล้ว รู้สึกประทับใจแทนชาวพุทธทุกคน ที่อย่างน้อยก็มีเพื่อนกลุ่มหนึ่งที่เข้าใจในหน้าที่และตั้งใจปฏิบัติตนได้อย่างถูกต้องและเหมาะสม การเริ่มต้นจากจุดเล็กๆ ถือว่าเป็นก้าวที่ยิ่งใหญ่ต่อไปในภายภาคหน้านะครับทุกคน ในฐานะที่ผมเป็นตัวแทนของชาวพุทธคนหนึ่ง ผมรู้สึกยินดีที่เห็นเพื่อนๆ ให้ความสำคัญกับการเรียนรู้เรื่องหน้าที่ชาวพุทธ ซึ่งเป็นส่วนสำคัญที่ช่วยประคับประคองพระพุทธศาสนา ให้ดำรงอยู่คู่ประเทศไทยสืบต่อไปอีกนานแสนนาน